พิธีมอบรางวัลและฉายผลงานละครสั้นโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการละครสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริต เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน จัดขึ้นณชั้น สี่ ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center โดยกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือกองทุนปปช.ให้การสนับสนุนบริษัทเรืองทองกรุ๊ปจำกัด ดำเนินการโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการละครสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริต เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน ได้จัดพิธีมอบรางวัลและฉายผลงานละครสั้น โดยมีนายพลนชชา จักรเพชร เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นายจุลภควัฒน์ ศรีสุวรรณ ผู้จัดการโครงการให้การต้อนรับ พร้อมด้วย ต้อมารุสารวาทผู้กำกับ พร้อมด้วยดารานักแสดง รวมถึงผู้บริหารและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้ง สิบ โรงเรียน
ผมสำหรับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการละครสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตเยาวชนไม่ทนคอร์รัปชันนะครับซึ่งสนับสนุนโดยกองทุนป้องกันและปราบการปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือว่ากองทุนปปชนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการละครสั้นนะครับที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆนักเรียนทั้งสิบโรงเรียนนะครับได้เข้ามาอบรมทักษะการแสดงละครนะครับนอกจากทักษะการแสดงละครแล้วก็ยังมีทักษะในเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าน้องจบไปจะเป็นนักแสดงอย่างเดียวนะครับเราหวังว่าน้องๆนะครับจะเป็นเครือข่ายในการต้านทุจริตที่มีศักยภาพนะครับกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับผมซึ่งก็ได้ร่วมเล่นกับนักแสดงชื่อดังมากมายนะครับแล้วในปีนี้เราก็ได้ทำภาคภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราได้ผู้กำกับมากฝีมือนะครับพี่ต้อมารุสารวาทนะครับที่มากำกับให้เรานะครับพี่ต้อครับ
ขอบคุณครับ ครับผมก็ขอบคุณทางกองทุนปปชนะครับ ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านนะครับ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณนักแสดงที่ให้เกียรติมาร่วมกันทำให้โปรเจกต์นี้เป็นจริงขึ้นมาได้นะครับ คืออนาคตของชาติอยู่ในกำมือของเยาวชนอยู่ในกำมือของเด็กๆนะครับ เรามีหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมให้เขาแบบคิดดีทำดีแล้วก็รักประเทศชาติให้มากขึ้น
คาดหวังใช่ไหมครับก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าการเล่นละครเนี่ยมันเป็นความฝันของหลายๆคนนะครับแล้วก็โอกาสเรียกได้ว่าน้อยมากนะครับที่เด็กๆจะมีโอกาสได้ร่วมแสดงกับนักแสดงชื่อดังรวมถึงมีผู้กำกับชื่อดังมากำกับแล้วก็ได้ออกทีวีจริงๆนะครับเราก็คาดหวังอยากให้เด็กๆเนี่ยครับมีผลงานแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าเขาจะเป็นอาชีพอะไรนะครับจบไปเป็นหมอเป็นครูเป็นพยาบาลแต่อยากให้เขาเขาเรียกว่ามีจิตสำนึกมีจิตอาสามีจิตสำนึกที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นคนดีนะครับจะไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันครับผม
อ๋อครับก็เอ่อจริงๆยังไม่ได้รับชมอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังรอชมอยู่แต่ว่าก็รู้สึกว่าในเอ่อบทบาทหน้าที่ของรัฐเรามีหน้าที่ facilitate ทำให้ทำเอ่อเรามีหน้าที่ facilitate ทำให้ศักยภาพที่ถูกซ่อนไว้เนี่ยครับถูกปลดปล่อยออกมาได้มากที่สุดเอ่อมีพื้นที่ปลอดภัยให้เอ่อน้องๆนักศึกษาหรือน้องน้องๆนักเรียนเนี่ยสามารถปลดปล่อยศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงการกำกับการเขียนบทการทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังวงการภาพยนตร์ซึ่งเป็นต้นน้ำในการทำทำให้เกิดความอยากบริโภคสินค้าไทยส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ของไทยซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากๆครับผม
ครับผมก็ต้องก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกองทุนปปชนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับรวมถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับเพราะว่าเราทำโครงการ บนข้อจำกัดต้องบอกว่าบนข้อจำกัดในหลาย ๆ เรื่องนะครับแล้วก็สามารถออกมาได้ดีที่สุดผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับฝากติดตามผลงานนะครับของโครงการละครของเราด้วยนะครับในช่อง TikTok นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้กับเด็ก ๆ นะครับในการมีกำลังที่จะผลิตผลงานดี ๆ ต่อไปครับขอบคุณมากครับผม